พวก เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันในวันนี้ครับ พร้อมนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับ อิมังพันเต
อิมังภันเต
ขออภัยครับอ่านข้าม อิมังมะยังพันเต
อิมังมะยังภันเต
สะปริวารัง
สะปริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปริวารัง
สะปริวารัง
กฐินะจีวรทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆเหตวาจา
ปฏิฆเหตวาจา
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินังอัฏฐรตุ
กฐินังอัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจา
นิพพานายะจา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอขออภัยครับ เริ่มข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
เจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
ทั้ง ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ครับขอเชิญเจ้าภาพต้นครับ สุรศักดิ์แกงเรือนะครับก็วางนะครับ